เป็นมัมหมี่เธอใช่ไหม ใช่ปะ พี่ออมไปเรียนออนไลน์ด้วยกันไหมออมมีเรียนเที่ยงค่ะทุกคน สบาย สบาย เฮ้ยทำไมเจ็บหัวจังเลย ชอบจมูก เอาไปเลย ยกให้ เพิ่งสอบวิชาภาษาไทยเสร็จพอดีเลยค่ะ เป็นไง ทำได้ไหม ทำได้หมดหรือเปล่า
ยู
ตั้งอย่างนี้ได้ปะ
ได้ถ้าเกิดไม่ตก
ไม่ตก แต่ว่าหน้าเราก็จะเป็นอย่างนี้
มุมเสย แล้วเธอจะอ่านคอมเมนต์เห็น
ก็เขาบอกแล้วว่าเธอต้องมีที่ติดโทรศัพท์ตรงนี้
เขาไม่ใช่ The Driver เธอ
ก็ต้องมี
จะทำช่องไหมล่ะ The Driver
ใช่ ก็เธอบอกว่าเราจะทำช่องด้วยกันไม่ใช่หรอ
ใช่ ตอนนี้เราสองคนยุ่งมากเลยฮะ
อยากให้พี่ตาออมพูดว่าเธอขา พูดกับใคร พูดกับใคร พูดกับเราเหรอ เธอขา เธอขาหน้าแบบ รีเฟกแสงมาก ต่อไปสอบฟิสิกส์แล้วค่ะ สู้ๆนะ ตอนนี้กำลังสอบอยู่เหรอ สอบเร็วจัง มัธยมใช่ไหมคะ อวยพรหน่อยครับ จะสอบคณิตแล้ว สาธุนะคะ ขอให้คะแนนเยอะๆ สาธุ พุทโธ100เต็ม พุทโธ100เต็ม พุทโธเดาผ่าน พุทโธ อาจารย์รักนะคะ เอาหน้ามาลงน่ารักมาก เอาหน้ามาขึ้นสวยที่สุด เรารู้สึกว่า พอหน้ามายาวแล้วเราหน้าเหมือนผู้ชาย แบบมันอย่างเงี้ย เหมือนผู้ชายเลยอะ คิดถึงพี่ออมเหมือนกัน วันนี้ฟีมีงานอะไรบ้างคะ วันนี้ฟีไม่ได้ทำงานค่ะ วันนี้ ฟีไปเรียนกัน แยกย้ายกันไปเรียน กินข้าวกันยังคะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ กินแต่ไส้กรอก แก้มเป็นจาระเปา จาระเปา จาระเปาใช่หมดแยง ไม่เหมือนสวยจะตาย ไม่เหมือนอะไร ไม่เหมือนผู้ชายอะค่ะ หน้าใสไม่ไหวแล้วใช้ฟิลเตอร์ค่ะ <laughs> ใช้ฟิลเตอร์ค่ะ
ถ้าได้อย่างนี้เขาก็จะดูอ้วน
ไม่อ้วน ไม่อ้วนหรอก
แอบแต่มือเขาเหรอ
ใช่
มือเขาเย็น
อยากได้พิกัดลิป ดีออค่ะดีออสี754อันนี้754ตรงตูด สวยแต่ว่าจะหมดแล้วอะเธอจะหมดแล้ว ดูดิเขาใช้จนเกลี้ยงเลย
และอันนี้เขาซื้ออะ
ใช่อันไหน
อันไหนอะ
อันไม่ใช่อันนี้เหรอ อันนี้เขาซื้อเองหรือเธอซื้อให้เขา
ไม่รู้ เขาไม่รู้ที่เธอไปกี่รอบเขาก็ซื้ออะ
ไม่รู้อะไม่รู้
สองรอบอะ
อันนั้นน้ำหอมหรือเปล่า
ไม่ใช่อันนั้นลิฟต์
หรอเนี่ยแต่อันเนี้ยหมดแล้วอะเธอดูดิมันเกลี้ยงเลยทุกคนมันแบบ เนี่ยซากมันเป็นแบบ ออมใช้ทุกวันเลยนะ ซื้อให้หน่อย ซื้อให้หน่อยสิ
ส่งเลขมาสิ
เลขอะไรเลขบัญชีหรอ
เลขเนี่ย
<laughs> นึกว่าส่งเลขบัญชีมานี่ไง764 754ซื้อด้วยกันก็ได้นะเผื่อแบบเขาอยากได้อย่างอื่นด้วย
754พอเขาจำเลขได้แล้ว754
เธอจำไม่ได้หรอก
754
จำไม่ได้หรอกเธอยังเขียนค้าขาผิดอยู่เลย
เธออย่าบอกคนอื่น
<laughs>
โทษทีนะไปอยู่อเมริกามานาน
มันไม่เกี่ยวเธออ้างว่าเป็นเด็กนอกไม่ได้เธอต้องเขียนให้ถูกเว้ยมัน ต้องเขียนให้ถูกเราต้องดูเป็นคนแบบว่ามีการศึกษาอย่างเงี้ยดูเป็นคนมีรับผิดชอบจริงๆเธอเราจะทิ้งขว้างไม่ได้นะเว้ยเธอจะพูดว่าแบบ
เลย
เอ้า แล้วทำไมเธอเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้เลยนะอันนี้เลย
เลย
ไปไกลกว่าเลยไง
โอ้ยโชคดีเดียวทัน
ไม่จริงๆเธอคนเราอ่ะเราจะทิ้งการเขียนขาขาดไม่ได้เว้ย
ใช่นะทุกคน
พี่แหละ
ทุกคนเราจะทิ้งการเขียนค้าขาดไม่ได้
ใช่เราจะอ้างไม่ได้ค่ะว่าเราเรียนอินเตอร์เราจะไม่ได้ใช้ภาษาไทยบ่อยเงี้ยเราอ้างไม่ได้นะทุกคนมันเป็นสิ่งที่เราต้องเขียนให้ถูก ไปเรียนละค่ะเขียนยังไง
ไปเรียนแล้วค่ะ
อืม
ไปเรียนแล้วค่ะไม่มีไม้เอกอะ
ไปเรียนแล้วค่ะ
ไปเรียนแล้วค่ะ
ค่ะเสียงต่ำ
ค่ะ
ไปเรียนแล้วค่ะมีไม้เอกไหม
ไม่มี เอ้ยมี
ไม่มี ไม่มีได้ยังไง
มี
ก็เพิ่งสอนไป10 นาทีที่แล้วทำไมถึงมีไม้เอก
เพราะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันดึงเสียง ทำไมถึงไม่มีไม้เอกดิ
ไม่ก็เมื่อเขาถึงถามไงว่าไปเรียนแล้วค่ะทำไมมีไม้เอก
ไปเรียนแล้วค่ะ
สรุปมันมีไหมหรือไม่มี
ไปเรียนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีไม้เอกไหม
มี
มี
อืม
ทำไมถึงมีไม้เอกก็เลยถามไง
เพราะมันดึงเสียงมันลงมาไง
ใช่เพราะว่าไม้เอกกดเสียง
อันนี้คืออะไรคลาสครูวันเพ็ญ
ไม่ใช่วันเบ็ดแต่เขาเธอเขาสอนเธอไป10 นาทีที่แล้วทำไมเธอลืมแล้ววะ
เขาจำได้แล้ว
กินข้าวยังคะมีไม้เอกไหม
กินข้าวยังคะไม่มี
โอเค คอควายเป็นอักษรเสียง
เสียงต่ำ
อักษรเสียงกลางมีอะไรบ้าง
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ทำไมต้องพูดเด็กตายสองครั้งอะ
เอ้าก็ ไม่รู้อะเรียนมา ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
อืมต่อไปเธอต้องเขียนให้ถูกนะเว้ย ที่รักคะมีไม้เอกไหม
ที่รักคะ
อืม
ไม่มี
เอาไว้เขาแค่มองหน้าเองทำไมต้อง
เธอมองหน้าเหมือนมันผิดอะ
ลนด้วยสรุปมีหรือไม่มี ที่รักคะมีไม้เอกไหม
ที่รักคะ
อืมคะ
คะ
ไม่ <laughs> เธอจะคะทำไม
ไม่มี เฮ้ยเธอมันถูกเลนป่าวะเนี่ย
ที่รักคะ ก็เขาก็วิ่งกันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยมันแคบเกินไป จะถึง
หิวข้าวแล้วค่ะ มีไม้เอกไหม
หิวข้าวแล้วค่ะค่ะค่ะ
ไม่ต้องทำเสียงต่ำเลย
มี มีไม่เอก
ได้งั้นเดี๋ยวอีก10 นาทีเขาจะถามเธอไหม
ได้ โทรมาถามแล้วกัน
อืม <laughs> คุณครูพี่ออม ไม่ได้ทุกคนแฟนผิดเราต้องเตือนแฟนไง
อย่าลืมสอนแฟนกันด้วยนะ
เออ คนอื่นเขาเขียนได้หมดเรายกเว้นเธออะ
ผู้ชายส่วนน้อยอ่ะเพราะผู้ชายไม่ได้ใช้เธอ
ไม่เธอ เอาผู้ชายมาอ้างไม่ได้เว้ยพี่
ไม่ผู้ชายมันก็ใช้ครับสวัสดีครับ
ก็รู้แต่ว่ามันเอามาอ้างไม่ได้เพราะว่าผู้ชายบางคนเขาก็พูดค้าขาไง
เขาก็เลยต้องพูดกับเธอไง
ก็ใช่ไงเธอก็ต้องเขียนให้ถูกเขาจะปล่อยผ่านเงี้ยเพราะเธอเป็นผู้ชายก็ไม่ถูกต้อง
งั้นทำไมครับมันไม่มีครับครับครับมั่งอ่ะ มันไม่แฟร์เลยอ่ะ
ก็ครับมันใช้กับได้ทุกโอกาสไง กำลังกลับบ้านครับกินข้าวยังครับอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่มีกินข้าวยังขับ
มันมีกินข้าวยังครับอย่างนี้ก็ไม่โทรแล้วก็สระอาแล้วก็บอใบไม้ใบไม้บอไม้
ครับ ก็ได้ไงครับ
ไม่เคยมาแถวนี้เลย
คาบเขียนยังไง
คาบ
คาบ
คอควายเลข7
คาบคาบเรียนเงี้ย
คาบคออาบอไง
เห็นไหมจะมีเลขเจ็ดได้ยังไง
ไม่ก็เมื่อกี้เธอบอกคาบ
ไม่ก็คาบไง
อ๋อคาบเธอไม่สั้นอ่ะมันต้องคาบ คาบ
ก็เหมือนกันอะคาบ หมดไฟแล้วหาเรียน หมดไฟเรียนแล้วหาทำไงดีก็นี่ไงมาเรียนกับครูพี่ออม ครับเขียนยังไง
ครับอะไร
ครับ
CLUB คลับ
อ่ะภาษาไทยเขียนยังไง
คลับ
ครับ
คอควายลอลิงสระ นี่แล้วก็บอยไว้
<laughs> นี่คืออะไรสระนี่คืออะไร
ไม่หันอากาศ
อือหือ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ เดี๋ยวเขาโทรหากี่โมงละ
10 โมงไป
ชื่อเธอ
ทุกคนต้องไปเรียนได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอออมมาบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันใหม่
ไม่เธอยึดช่องเขาแล้วเหรอ
ใช่
ยึดไอจีเขาแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะเลยไปเรื่อยๆนะเธอ
นี่ไงเธอจอดตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเขาลงไลฟ์ก่อน ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย อ่ะเธอบ๊ายบายไหม
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเที่ยวไหนกันคะไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวฮะ
มา ร้านน้ำผม ง่วงอ่ะเธอ
สวัสดีครับเห็นไหมมีคนบอกสวัสดีครับด้วยเธอมันก็มีคำเนี้ย
สวัสดีครับไหน
นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันไม่มีสวัสดีครับ
สวัสดีครับบาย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 ทุกคน
สวัสดีค่ะเขาง่วงเลยเขาง่วงแล้วเขาหลับแล้วนะ นอน
หลับไม่ได้เธอต้องไปทำงานเขาก็ต้องไปเรียน
อ่ะเขาจะนอนแล้วเขาจะนอนแล้ว
ทำไมฟิลเตอร์มันมีความจมูกแดงด้วยเธอเหมือนโดนยุงกัดเลย
ใช่ เขาเรียกอากาศหนาวเขาไม่เรียกยุงกัด
เนี่ยเธอก็ โดนยุงกัดยุงกัดไปจมูก
เขาเรียกอากาศหนาวมีใครเขาเรียกยุงกัดบ้างฮะ
นี่ยุงกัดจมูก เธอบอกบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายง่วงแล้ว ค่ะ